สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโบรุ Challenger วันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดผนึกเรื่องของราคาการ modify airsoft นะครับให้ผู้เล่นมือใหม่ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ ซึ่งการ modify airsoft นะครับหลายคนเนี่ยที่ได้ยินมานะครับผมพูดได้เลยว่ามันต้องแบบว่าเฮ้ยมันต้องแพงว่ะเฮ้ยมันต้องแบบนู่นนี่นั่นแบบโอ้โหอะไรในราคาไม่จะแรงบานเบิกอะไรอย่างนี้ถูกไหมสิ่งที่ทุกท่านได้ยินมานะครับผมพูดได้เลยนะครับว่ามันก็ไม่มีถูกและมันก็ไม่มีผิดนะครับก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับฟังกันดีกว่านะครับผมไป ก่อนที่ผมจะอธิบายนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องของการ modify และเรื่องของราคาเนี่ยผมใช้เป็นเรื่องของประมาณกลางนะครับเพราะบางทีเนี่ยคือผู้เล่นบางท่านนะครับก็อยากจะได้แบบเอ้ย high end ไปเลยนะครับหรือบางท่านก็แบบเอ๊ะมีงบแค่นี้ก็อาจจะใช้แค่นี้นะครับแล้วก็เรื่องของราคาเนี่ยมันก็ถ้าใครที่แบบจุกจิกเยอะหน่อยราคาก็จะสูงนะครับแต่ถ้าใครที่แบบไม่เรื่องมากนะครับใช้ของเดิมๆไปก่อนนะครับราคามันก็จะลดหย่อนลงมานะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ผู้เล่นทุกท่านนะครับว่าอยากจะจัดเต็มหรืออยากจะจุกจิกหรือจะยังไงนะครับอันนี้ราคามันก็จะขึ้นขึ้นลงลงเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็อยากจะแนะนำนะครับให้ไปลองปรึกษาช่างกันก่อนนะครับแต่ใครที่ยังไม่มีช่างคอยเป็นที่ปรึกษาให้นะครับผมก็แนะนำที่ร้าน Firefly นะครับผมนะฮะซึ่งเกี่ยวกับ Airsoft นะครับการ modify ต่างๆ ไม่ว่าจะทำสีการ modify ภายในตกแต่งทุกอย่างนะครับก็ทางร้าน Firefly นะครับก็เป็นที่ปรึกษาให้ทุกท่านได้เหมือนกันนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับผมการ custom ภายในนะครับเราจะเริ่มกันที่ระดับที่1นะครับระดับที่1นะครับราคาก็จะถูกหน่อยนะครับซึ่งราคานี้เนี่ยก็ผมใช้คำว่าประมาณนะครับผมประมาณอยู่ที่ราวๆ 7,000 บาทนะครับผมราคา 7,000 นะครับเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับราคา 7,000 นี้นะครับนี่ผมจะให้ดูนะครับอย่าไปสนใจที่ภายนอกนะครับคือผมจะอธิบายที่ภายในเท่านั้นนะครับซึ่งภายในของเจ้าระดับเริ่มต้นตัวนี้เนี่ยคือผมจะบอกว่าคือตัวนี้นะครับเราจะเปลี่ยนแค่บอร์ดเท่านั้นนะครับมือใหม่ที่อยากเข้าวงการและอยากจะแบบการแบบ custom Airsoft นะครับผมก็แนะนำเป็นที่ระดับที่ 1 ก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีงบประมาณนะครับ 7,000 ตัวนี้เนี่ยคือผมพูดได้เลยว่ามันก็ไม่ได้แพงเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับก็แค่เราซื้อ Airsoft มา Airsoft ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมันก็ไม่ถึงหมื่นนะครับมันก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณพันปลายๆหรือพันแบบกลางๆนิดๆนะครับแล้วก็เติมตังเข้าไปอีกประมาณนะครับประมาณ 7,000 นะครับก็จะได้เป็นปืน Airsoft Custom ระดับที่1นะครับซึ่งเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะยิงดีเลยทีเดียวนะครับยังเป็น hop เดิมอยู่แต่ว่าภายในเนี่ยก็ยังเป็นเฟืองเดิมอะไรเดิมก็เปลี่ยนแค่บอร์ดอย่างเดียวนะครับแล้วก็ fitting เข้าไปสำหรับบอร์ดนะครับผมก็จะแนะนำเป็นอยู่ที่ 2 ค่ายนะครับก็จะมีค่ายของเพรุนนะครับแล้วก็จะเป็นค่ายของเกตนะครับเกตเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 แบบก็จะเป็นเอสเตอร์กับไททันนะครับทางเรานะครับก็มีคลิปตัวอย่างของปืน custom level 1ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Airsoft Custom ภายใน Level 2 นะครับคราวนี้เนี่ยราคานะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับหมื่นนิดๆนะมันไม่ได้แบบหมื่นแบบปลายๆนะมันไปอยู่ที่หมื่นนิดๆนะครับก็อย่างที่บอกนะครับราคาจะสูงหรือราคาจะต่ำอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่การรังสรรค์ของผู้เล่นทุกท่านนะครับและนี่คือนะครับหน้าตาของ Airsoft Level 2 นะครับในการ Custom ภายในนะครับซึ่งเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเราเติมอะไรเข้ามาซึ่งตัวนี้นะครับเราจะเติมเป็นชุด hop นะครับชุดท่อเรือนแล้วก็ยาง hop นะครับแล้วก็จะมีการทำภายในนะครับด้วยการว่าเราจะเปลี่ยนเฟืองก็คือรื้อทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเฟืองจะเป็น shim nozzle นู่นนี่นั่นนะครับการ fitting โอ้โหคือแบบจัดเต็มซึ่งเลเวล2นะครับมันก็จะยิงดีกว่าเลเวล1นะครับก็ซึ่งมันเพิ่มมาด้วยที่ว่าเป็นชุด hop ตัวนี้เข้ามานะครับแล้วก็จะเป็นเจ้าตัวเฟืองเข้าไปอีกนะครับมีการ fitting อย่างดีเลยนะครับซึ่งประสิทธิภาพเลเวล2จะเป็นยังไงนะครับก็มีคลิปให้รับชมเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Airsoft Level 3 นะครับ Airsoft Level 3 ตัวนี้เนี่ยราคานะครับก็เท่าที่เห็นกันมานะครับเป็นราคาประมาณกลางอีกแล้วก็จะอยู่ที่ 15,000 ซึ่งไอราคา 15,000 เนี่ยจริงๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ถึงแต่ว่าผมใช้เป็นคำว่าประมาณไว้ก่อนนะครับประมาณ 15,000 นะครับมันก็อาจจะมีลดลงมานะครับเพราะมันอาจจะไม่มีเพิ่มอีกแล้วนะครับ 15,000 ผมตีเลขกลมๆแล้วกันมันคือ 15,000 แต่จริงๆเนี่ยมันอาจจะลดลงมาอีกนะครับซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับว่าผมทำไปเท่าไหร่นะครับไอระดับแบบระดับ 3 ก็คือ High Tier เลยนะซึ่ง Airsoft ระดับ 3 นะครับมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับ ทีมงานครับนาฬิกาครับทีมงาน หน้าตาของ Airsoft Level 3 นะครับการ Custom นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Airsoft Level 3 ตัวนี้นะครับเราทำอะไรกับมันไว้บ้างนะครับคือในราคา 15,000 เนี่ยบอกได้เลยว่าแม่งต้องจัดเต็มทุกอย่างชุด hop กระบอกสูบทำแม่งทุกอย่างเลยนะครับใน Level 3 ตัวนี้นะครับคือ Level 3 เนี่ยเราจะเพิ่มอะไรเข้ามาอีกคราวนี้เนี่ยเราจะเพิ่มมอเตอร์เข้ามาซึ่งปืนตัวนี้นะครับเราจะใส่เป็นมอเตอร์ brushless เข้าไปนะครับมันก็เลยราคา brushless เนี่ยจริงๆเนี่ยราคา brushless มันมีหลายระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Warhead เอ่ยมันจะมีแบรนด์อื่นอีกผมไม่รู้นะว่ามันมีแบรนด์ไหนบ้างผมรู้อย่างเดียวก็คือจะเป็น Warhead ซึ่ง Warhead เนี่ยหลายๆคนก็รู้นะครับว่าราคาแม่งโอ้โหแทบจะทำให้แบบกระเป๋าฉีกเข้าไปได้เลยนะครับก็ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไม custom ภายในแม่ง 15,000 ซึ่งผมใช้เป็น Warhead นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย Warhead Titan นะครับโอ้โห Titan นี่ก็ราคาแรงอยู่แล้วนะ <laughs> ใครที่แบบมีงบประมาณแบบแน่นหนาแล้วแบบอยากจะได้แบบ Airsoft ที่ดีๆนะครับจัดไปเลยครับ High Tier นะไม่ต้องมาเล่นหรอกครับ Level 2 Level 1นะไม่ต้องนะครับจัด High Tier ไปเลยหรือถ้าเกิดใครที่แบบมาสายประหยัดนะครับก็เป็น Level 1ก็เพียงพอแล้วนะครับในสำหรับที่เราจะไปเล่นลงสนามนะครับแค่ Level 1ก็สู้เขาได้แล้วครับก็สู้กระบอกนี้ได้แล้วแหละนะครับสำหรับเลเวล1แต่ว่าเรื่องของเวลาเราแบบจะวัดเรื่องของแบบระยะเรื่องของระยะเนี่ยคือยังไงเลเวล3ยังไงกินขาดกว่าและเรื่องความคมนะครับเลเวล3ยังไงก็กินขาดกว่าแต่ถ้าเกิดแบบเราแบบวิ่งลูดวิ่งปะทะอย่างเงี้ยผมมองว่าเลเวล 1 กับ 3 เนี่ยผมมองว่ามันไม่ต่างกัน แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องของรายละเอียดยิบย่อยเนี่ยยังไงเนี่ยเลเวล3เราก็กินขาดกว่านะครับส่วนคลิปเลเวล3จะเป็นยังไงนะครับก็ลองรับชมดูนะครับ ซึ่งข้อมูลชุดนี้ที่ทำออกมานะครับก็อยากให้มือใหม่ได้รับทราบนะครับว่าจริงๆเนี่ยการ custom ภายใน Airsoft นะครับมันไม่ได้แพงขนาดนั้น แค่ทำเลเวล1เนี่ยก็เพียงพอสำหรับที่ทำให้มือใหม่เนี่ยเข้าไปสู้และเข้าไปยิงกันแบบสนุกสนุกได้แล้วนะครับไม่จำเป็นถึงขั้นที่แบบไอ้ที่ต้องจัดแบบแม่งแบบเลเวล3ไปเลยอะไรเงี้ยพอจัดเลเวล3แต่ถ้าเกิดท่านไม่ชอบมันก็จะเสียดายตังค์โดยใช้เหตุถูกไหมแนะนำนะครับก็ค่อยๆไต่ระดับนะครับไปเป็นเลเวล1เลเวล2เลเวล3ดูนะครับแต่บางทีบางคนเนี่ยก็แบบมีคุณทรัพย์แบบจัดเลเวล3ไปเลยอันนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบงบน้อยนะครับแนะนำนะครับค่อยๆไต่ไปเป็นทีระดับจะดีที่สุดนะครับก็เป็นเลเวล1เลเวล2เลเวล3ตังเนี่ยมันเวลาเราเสียเลเวล1ไปแล้ว เราก็ไม่ได้เสียแบบเพิ่มอีก10,000นะครับกลายเป็น 17,000อย่างนี้ไม่ใช่นะครับก็คือจาก 7,000 ใช่ไหมเราเสียไปแล้วเราเติมไปอีก 3,000 นิดหน่อยก็ทำเฟืองได้แล้วนะครับพอเรามีแบบคุณทรัพย์อีกหน่อยนึงเติมอีก 5,000 ยัดมอเตอร์เข้าไปอะไรอย่างนี้ มันก็ได้เหมือนกันนะครับ คือเราค่อยๆทำกันเป็นทีละ step ทีละ step ซึ่งเงินเนี่ยผมพูดได้เลยนะครับว่ามันหายากมาก ผมเลยอยากให้มือใหม่ทุกท่านนะครับ ตั้งสติกับมันนิดนึงนะครับ ไม่ใช่แบบจะลงเงินไปเลยอะไรอย่างนี้ก็แบบมันก็บางทีนะ บางทีแบบเธอท่านไม่ชอบเนี่ยมันก็จะแบบเสียตังค์โดยใช้เหตุถูกไหมข้อมูลชุดนี้ก็เลยทำออกมาให้มือใหม่ได้ลองตัดสินใจดูนะครับว่า Airsoft Modify เนี่ยมันไม่ได้แพงอย่างที่คิด และถ้าเกิดมีงบไหวขนาดไหนนะครับก็ทำประมาณนั้นนะครับก็จะได้ไม่เสียตังค์กันโดยใช่เหตุนั่นเองสำหรับใครนะครับยังไม่มีที่ปรึกษาในการทำ Airsoft ภายในนะครับผมก็แนะนำที่ร้าน Firefly นะครับผมไม่ว่าจะเป็นปรึกษาเรื่องของภายในนะครับเรื่องของทานทำสีนะครับเกี่ยวกับ Airsoft ต่างๆ นานานะครับทางร้าน Firefly ก็เป็นที่ปรึกษาให้ได้หมดเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีช่างนะครับในการปรึกษาว่าผมจะทำ Airsoft ยังไงจะอะไรยังไงนะครับก็ฝากทางร้าน Firefly ให้เป็นเขาเรียกว่าไงไปเป็นดวงใจกันในการตัดสินใจนะครับผมสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมเอาไว้เจอกันครั้งหน้านะครับมาดูและสนุกไปกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม